สวัสดีค่ะ มาพบกับตอนที่ 3 ของนิยายเรื่องบังเอิญรักกันต่อนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ปรางทิพย์ที่ใครๆภายในบ้านรู้จักเธอในชื่อเบญจา ตอนนี้หญิงสาวรู้สึกตื่นเต้นในวันเดินทาง เพราะวันนี้เธอและครอบครัวกำลังจะเดินทางไปเที่ยวทะเล เธอแทบไม่ต้องทำอะไรเลย มีคนจัดกระเป๋าใส่รถตู้ให้เรียบร้อย ที่เดินทางไปด้วยกันในวันนี้ก็มีทั้งพ่อ แม่ พี่น้องและสามี รวมไปถึงแม่บ้านคนทำอาหารอีก3คน ปรางทิพย์นั่งแถวเดียวกันกับดรัณ ทั้งๆที่ตอนแรกเธอจองนั่งกับแม่ แต่พอพ่อกับดรัณเดินมา เธอก็ถูกจับแยกคู่ทันที หญิงสาวไม่เคยได้หายใจทั่วท้องเลยเมื่อต้องมานั่งใกล้กับเขา เธอแกล้งทำเป็นหลับไม่อยากจะคุยกับเขา เพราะดรัณจะชอบมีคำถามที่ทำให้หล่อนแทบจนมุมทุกๆครั้ง เธอจึงเลือกที่จะหลับดีกว่า ถึงแล้ว ดรัณเอ่ยขึ้น เสียงของเขาเป็นการปลุกเธอในตัว หญิงสาวลืมตาขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้หลับ แต่นั่งพิงพนักพักสายตาเท่านั้น เธอจำได้ว่ารถขับออกจากกรุงเทพสัก 2-3 ชั่วโมงเห็นจะได้ ซึ่งแน่ทีเดียวว่ายังไม่ถึงบ้านพัก แต่ถึงร้านอาหารที่มีปั๊มเติมน้ำมัน ปรางทิพย์ลงจากรถเดินยืดเส้นยืดสาย ขนาดสาวๆอย่างเธอยังปวดเมื่อย นึกถึงพ่อแม่ของเบญจา ก็สงสารท่านอายุขนาดนั้น ให้นั่งในที่จำกัดนานๆ ท่านคงจะยิ่งรู้สึกแย่ เป็นเหน็บเหรอคะ ปรางทิพย์บีบนวดให้ตามลำขาที่ถูกเหยียดออกมา จ้ะ พอขยับขานิดมันก็เจ็บแปลบ แม่บอกพร้อมกับทำหน้านิ่ว สงสัยเลือดไม่เดิน แม่แก่แล้วนะลูก จะให้เลือดเดินดีเหมือนหนุ่มๆสาวๆได้ยังไง แต่คุณแม่ยังไม่แก่หรอกค่ะ หญิงสาวพูดจาเอาใจ ปากหวาน แม่อายุขนาดนี้แล้วผิวพรรณก็ย่ำแย่ ขนาดบำรุงกันน่าดูยังดูไม่ได้ ผู้เป็นแม่วางมือเปรียบเทียบกับมือของปรางทิพย์ ซึ่งดูแตกต่างกันมาก มือแขนท่านเหี่ยวย่น แต่ผิวพรรณของหญิงสาวเต่งตึงมีน้ำมีนวล ปรางทิพย์ก็รู้ว่าอีกไม่นาน เธอเองก็ต้องแก่ตามท่าน แต่ถ้าถึงวันนั้น เธอก็อยากให้ตัวเองดูดี มีสง่าราศี งดงามสมวัยเหมือนกับท่าน แต่วาสนาของคนไม่เหมือนกัน เธอจะเป็นยังไงในอนาคตก็ยังไม่รู้ หญิงสาวบีบนวดขาให้ท่านเรื่อยๆด้วยความสุภาพเอาใจใส่ จนทำให้สายตาทุกคู่หันมามองด้วยความแปลกใจ พอแล้วลูก แม่พูดอย่างอ่อนโยน สายตาที่มองเธอมีแววรักใคร่ภูมิใจ กลับมาคราวนี้น่ารักจริงเชียว ชักไม่อยากจะให้ลูกสาวจำอะไรได้เสียแล้วสิ ผู้เป็นพ่อเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทีเล่นทีจริง พูดอะไรนะพ่อ แม่เอ่ยขึ้นทันที ไม่เอาละจะสุขสบายขึ้นแค่ไหนก็ไม่เอา ถ้าจะต้องให้ลูกมาเจ็บปวดทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ นี่เลยนะ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ หญิงสาวรู้สึกอิจฉาเบญจาเสียจริง ปรางทิพย์ชะงักเมื่อสบตาคู่คมของดรัณ ที่ตอนนี้มองมาที่เธอด้วยสายตาสงสัยระคนแปลกใจ เมื่อเดินทางมาถึงบ้านพักริมทะเล ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ถูกปลูกบนสนามหญ้า มีต้นไม้ยืนต้นล้อมรอบบ้าน กำลังออกดอกงามส่งกลิ่นหอมไปทั่ว มีระเบียงกว้าง ถูกปลูกยื่นออกไปทางทะเล มีโต๊ะอาหารวางไว้ 3-4 ชุด นี่ถ้ามีเพื่อนฝูงมานั่งกินด้วยกัน จัดงานเลี้ยงกันคงสนุกน่าดูกับบรรยากาศที่แสนสบายขนาดนี้ บ้านหลังละเท่าไหร่นะ เธอไม่อยากจะประเมินราคา ขนาดบ้านหลังเล็กๆของพ่อเธอ ปลูกในซอยแคบๆ เธอยังไม่มีปัญญารักษาเอาไว้ หญิงสาวยืนอยู่ตรงระเบียง ปล่อยผมยาวให้ลมพัดสะบัดเคลียร์ไหล่ในขณะที่ดรัณก้าวมายืนอยู่ใกล้ๆ พอหันมาเห็นเขา เธอก็ทำท่าจะเดินหนี จะหนีอีกแล้ว เขาพูดดักคอ ทำไมถึงกลัวผมนัก ชายหนุ่มพูดเหมือนน้อยใจ ใครไปกลัวคุณ เธอไม่ยอมรับ ก็ใครล่ะที่เอาแต่หนีทุกทีที่ผมเข้าใกล้ ฉันจะเข้าไปดูแลแม่ต่างหาก ผมเห็นท่านเอนหลังอยู่ในบ้านแล้ว ชายหนุ่มรีบเอ่ยขึ้น คงจะอยากนอนพักสักครู่ แล้วคุณล่ะ ไม่เหนื่อยบ้างหรือ เธอเองก็ลืมไปเหมือนกันว่ากำลังป่วย ฉันก็ว่าจะเข้าไปนอนเหมือนกัน ถ้ายังไม่เพลียไปเดินเล่นกับผมดีกว่า ชายหนุ่มเอ่ยชวนด้วยน้ำเสียงเรียบ ไม่ล่ะค่ะ หญิงสาวปฏิเสธทั้งๆที่อยากไป เมื่อตอนนั่งรถผ่าน เธอเห็นตลาด เห็นตะกร้าสารพัดใส่อาหารทะเล ดูมีสินค้าที่น่าสนใจหลายชนิด ก็เป็นผู้หญิงแล้วนะ อดสนใจอะไรไม่ได้ บางทีอาจจะได้เมนูเด็ดๆทำอาหารให้พ่อกับแม่กินก็ได้ ไม่สนใจหรือ คุณไม่สบาย จะไม่มีโอกาสไปเดินเล่นง่ายๆแบบนี้นะ ขอพ่อกับแม่ท่านก็พาไป ยกทัพไปนะเหรอ ไม่สนุกหรอก เธอเองก็เกรงใจท่านด้วย พอเธอขยับตัวนิดก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่โต ฉันอยู่หลายวัน วันหลังค่อยไปก็ได้ งั้นผมไปคนเดียวก็ได้ คุณอยากกินอะไรไหม แล้วผมจะซื้อมาฝาก ไม่ละค่ะ ขอบคุณ เอากุ้งไหม กุ้งทะเลตัวใหญ่ๆ หญิงสาวยืนนิ่งท่าทางลังเล เนื้อแน่นๆ แถมหวานด้วยนะ ดรัณแกล้งพูดยั่วยวน เอามาสัก2 โลก็ได้ค่ะ อะไรนะ เขาชะงัก ก็กุ้งที่คุณว่าน่ะ เอามา2 โล ฉันจะเอามานึ่งให้พ่อกับแม่ทาน เขานิ่งไปครู่ ชายหนุ่มรู้ว่าพ่อกับแม่เธอทานกุ้งไม่ได้ เบญจาเองก็กินไม่ได้เหมือนกัน มีอาการแพ้ที่รุนแรง ขนาดต้องพาส่งโรงพยาบาล เธอจำกุ้งได้ แต่กลับจำไม่ได้ว่าตัวเองแพ้ เป็นไปได้ยังไง ทำให้ชายหนุ่มเริ่มสงสัยมากยิ่งขึ้น จะซื้อให้น่ะ คุณเลือกเป็นหรือเปล่า หญิงสาวถามกลับ เขาไม่คิดจะซื้อให้เธอเลยสักนิด แค่พูดกระเซ้าเย้าแหย่ออกมาเท่านั้น เอาตัวที่ตาใสๆเนื้อแน่นๆนะ หญิงสาวสั่งอย่างผู้เชี่ยวชาญ เป็นยังไง กุ้งตาใส เขาซักหล่อน ก็ในเมื่อเธอไม่ชอบกุ้งเลย ไม่แตะไม่มองเลยด้วยซ้ำ แล้วจะดูเป็นได้ยังไงว่ากุ้งสดหรือไม่สด ดรัณก็ยังคงคิดสงสัยต่อไป ก็ดูเพิ่งตายใหม่ๆน่ะ สงสัยว่าฉันจะต้องไปเลือกเองซะแล้ว ไปสิ เขาชวนทันที แต่ว่าเธอยังลังเลไม่ยอมไปไหนตามลำพังกับเขาง่ายๆ ไปเถอะ เดินลัดชายทะเลนี้ไปนิดเดียว อากาศดี คุณก็เคยชอบนี่นา พอมาถึงทีไร คุณชอบชวนผมไปเป็นประจำ หญิงสาวเม้มปาก หันไปมองในบ้านอย่างลังเล ฉันว่าคุณไปซื้อมาก็แล้วกัน หญิงสาวตัดสินใจบอกไป ก็ผมเลือกไม่เป็น เขายื่นไพ่ตายไม่รับคำสั่งจากเธอ ไม่มีความรู้จริงๆ คุณไปช่วยผมหน่อยเถอะ ไปไม่นานหรอกนะครับ ก็ได้ เธอย่นคิ้ว ยุ่งจริงๆ หล่อนบ่นพึมพำ ดรัณไม่ค่อยมีสมาธิในการเดินซื้อของกับปรางทิพย์เท่าไหร่นัก เขาค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า เธอไม่ใช่เบญจา ไม่ว่าจะท่าทางเดินเหิน พูดจาต่อรองราคากับแม่ค้า เธอดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ดรัณช่วยเธอถือของ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมากมาย เขาถือจนไหลลู่ เดินตามเธอก็ไม่ทัน เธอเดินไว เข้าร้านนั้นออกร้านนี้ไปทั่วตลาด มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คลาดจากกัน เขามัวแต่สาละวนอยู่กับถุงอาหารมากมายในมือ คิดว่าจะเอาไปเก็บที่รถก่อน แล้วค่อยเดินตามมาช่วยเธออีกครั้ง แต่พอเขาเงยหน้าจะบอก เธอก็หายไปเสียแล้ว ดรัณยืนคว้างคิดว่าจะเอายังไงดีเขาจึงตัดสินใจเอาของเข้าไปเก็บที่ท้ายรถก่อน ค่อยออกมาตามเธอทีหลังแต่พอเขาเดินเกือบจะถึงทางออก เขาก็เจอเข้ากับหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนเบญจา แต่การแต่งตัวช่างแตกต่างจากเมื่อครู่ เบน เขาเรียกเธอ เบญจาหันมามองเขากระพริบตาปริบๆรู้สึกแปลกตาไปเพราะเมื่อครู่นี้เธอไม่ได้สวมชุดแบบเป็นกระโปรงพองฟูแบบนี้ สีหน้าของเธอขณะนี้ซีดเซียวท่าทางตกใจที่เจอเขา เบญจาทำท่าจะเดินหนีเขาก็รีบตามไป เดี๋ยวก่อนสิจะรีบไปไหน อย่ามายุ่งกับเบนเลยค่ะ เขาชะงักรู้สึกถึงความผิดปกติ ปล่อยเบนไปตามทางของเบนเถอะ เขากวาดตามองเธอตั้งแต่ศีรษะลงมามั่นใจว่าไม่ใช่ผู้หญิงที่เขามาด้วยแน่ เบญจาคนที่กำลังยืนตรงหน้าเขานี้ดูคุ้นตามากกว่า และที่สำคัญเธอกำลังท้อง คุณพระตรงกลางท้องเธอนูนบ่งบอกถึงครรภ์ไม่ต่ำกว่า 4-5 เดือน น้ำตาของเบญจาไหลเมื่อเธอตัดสินใจจะวิ่งจากไป แล้วเธอก็สวนทางกับใครบางคน สองสาวชะงักเมื่อเห็นหน้ากันอย่างใกล้ชิด ดรัณเองก็งงเป็นไก่ตาแตกพูดอะไรไม่ออก เบญจามีสองคน รูปร่างหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะ นี่ถ้าหากว่าจับทั้งคู่มาแต่งกายชุดเดียวกันคงจะแยกไม่ออกเป็นแน่ เบญจาที่มากับเขายังอยู่ในชุดเดิม ในมือถือถุงข้าวของที่ไปจับจ่ายมา ส่วนเบญจาอีกคนสวมกระโปรงคลุมท้องอ่อนๆยืนหน้าซีดปากสั่น คุณ ปรางทิพย์ชี้นิ้วไปที่เบญจาทำท่าจะทักถามอะไรออกมา แต่เบญจาไม่ยอมฟังเบญจาได้พบดรัณก็คงจะตกใจพออยู่แล้ว นี่เธอยังได้มาพบฝาแฝดที่ไม่คิดว่าจะมีอีกก็เลยทำท่าช็อกลงไป คุณเบนคะคือว่าฉัน ปรางทิพย์อ้าปากค้างมองเบญจา เธอรีบจ้ำเท้าเดินหนีไปดรัณโยนถุงข้าวของทิ้งรีบเดินแกมวิ่งตามเบญจาทันที ถึงเวลาแล้วมั้ง ที่เราจะต้องไป ตัวจริงออกมาแล้วก็หมดเวลาของเธอ จะมีสิ่งเดียวที่ยังค้างคาในใจของเธอก็คือ ทำไมถึงได้มีคนเหมือนเธอขนาดนี้ในโลก เป็นไปได้ยังไงหรือว่าเธอมีแฝด ภายในห้องนั่งเล่นของบ้านริมทะเลเงียบกริบ ทั้งๆที่มีสมาชิกอยู่เต็มบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องดรัณปรางทิพย์และเบญจา ปรางทิพย์กับเบญจานั่งติดกันท่ามกลางวงล้อมของญาติมิตรที่นั่งจ้องมองด้วยความคิดไม่ถึง แล้วจริงๆหนูชื่ออะไร ผู้เป็นมารดาหันไปถามหญิงสาวที่หน้าเหมือนเบญจา และเธอเองก็ไม่กล้ามองหน้าแม่ของเบญจา ได้แต่ก้มหน้ามองดูที่มือตัวเอง ผู้เป็นมารดาน้ำตาตกเมื่อก้มลงมากอดลูกสาวทั้งคู่ เบน ปรางลูกของแม่ ปรางทิพย์กับเบญจามองหน้ากัน และได้ฟังคำอธิบายของมารดาต่อมาว่า จริงๆแม่มีลูกฝาแฝด แต่ได้หายไปคนหนึ่ง และเราก็ไม่คิดว่าจะได้พบกันอีก จริงเหรอคะ ปรางทิพย์ถามอย่างอยากรู้ มารดาพยักหน้ายืนยัน เป็นความสะเพร่าของแม่เองที่พาลูกไปงานเลี้ยง แล้วไม่ดูแลให้ดี แม่อุ้มเบนแล้วให้พี่เลี้ยงอุ้มปราง ปรางหลับ พี่เลี้ยงก็เลยเอาปรางไปนอนในรถ และกลับมาช่วยแม่ขนของ แต่พอเรากลับไปที่รถ ก็ไม่พบปรางแล้ว คนขับรถคันนั้นได้ขับรถเอาลูกของแม่ไปแล้ว หมายความว่ายังไงคะ ปรางทิพย์ไม่เข้าใจ รถที่มาจอดใกล้กับรถคุณพ่อน่ะ รุ่นเดียวกัน สีเดียวกัน พี่เลี้ยงก็เลยเข้าใจ บังเอิญเขาไม่ได้ล็อกรถด้วยก็เลยเกิดเรื่อง ปรางทิพย์ห่อปากพูดไม่ออก ปรางเอ้ย เวรกรรมแท้ๆลูก แม่ใช้มือกดท้ายทอยเธอให้ศีรษะแนบอกของแม่ แม่แทบขาดใจนะตอนนั้น ร้องไห้ฟูมฟายออกมาตามหาลูกเหมือนคนบ้า พ่อก็แทบจะบ้าเหมือนกัน พ่อเอ่ยขึ้นบ้าง เราพยายามตามหาลูกทุกทาง ทั้งลงหนังสือพิมพ์ ทั้งจ้างนักสืบ แต่ก็ไม่พบ เบนไม่รู้เลยว่ามีฝาแฝด พ่อแม่ไม่เคยเล่าให้ฟัง เบญจาเอ่ยขึ้นหลังจากที่นิ่งเงียบไปนาน ก็หลังจากที่แม่เขาเป็นลมหลายตลบ พ่อก็ไม่อยากพูดถึงฝาแฝดอีกคนให้เขาสะเทือนใจ แต่เราก็ยังตามหาอยู่เงียบๆตลอดนะ พ่อถอนใจยาว ปรางไปอยู่ที่ไหนมานะลูก ทำไมถึงได้เงียบหายไปขนาดนั้น ปรางอยู่กับพ่อค่ะ เธอสะดุดนิด พ่อที่เลี้ยงปรางมานะคะ ท่านทำงานค้าขายอยู่แถวชายแดน ตอนเล็กๆ ปรางก็จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่พ่อมีแฟนเยอะ มีแล้วก็เลิก มีแล้วก็เลิก จนปรางไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ของปราง เคยถามพ่อ พ่อก็ยิ้ม บอกว่าแม่ปรางเป็นนางฟ้า ปรางก็นึกว่าแม่ตายอยู่บนสวรรค์แล้ว ไม่ใช่ลูกของเขา ทำไมเขาถึงไม่เอามาคืน ท่าทางแม่หัวเสียฉุนเฉียวมาก ก็เขาจะคืนให้ใครล่ะ จู่ๆก็เอาลูกไปใส่ไว้ในรถของเขา ทีแรกเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำจนกระทั่งเอารถเข้าบ้านนั่นแหละ แต่เขาก็น่าจะไปแจ้งความ เขาก็คงอยากจะมีลูกละมั้ง พ่อเดาว่าเช่นนั้น เขามีลูกหลายคนไหมล่ะ มีปรางคนเดียวค่ะ อะไร มีเมียตั้งหลายคนแต่ไม่มีลูก เขาเลี้ยงลูกเรามาจนโตขนาดนี้ ก็นับว่าบุญแล้วละเธอ ก็ฉันไม่ชอบใจนี่ เอาลูกฉันไปตั้งนาน เขาอาจไม่รู้จริงๆ อาจจะก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจนไม่สนใจใคร แล้วตอนนี้พ่อหนูอยู่ไหนล่ะ บิดาเอ่ยถามขึ้น พ่อ ลำคอของปรางทิพย์ตีตันขึ้นมาทันที พ่อเสียไปแล้วค่ะ ทุกคนเงียบกับคำบอกเล่าของปรางทิพย์ ท่าทางของหญิงสาวดูสะเทือนใจมาก ขาดเขาลูกก็คงจะแย่นะ เหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในโลกนะคะ โธ่ลูกแม่ แม่โอบกอดหล่อนไว้แน่น ขวัญเอ้ยขวัญมาลูกของแม่ ไม่เป็นไรแล้วนะลูก พ้นทุกข์พ้นโศก บิดาลูบศีรษะปรางทิพย์ ไม่น่าเชื่อจริงๆ บทเราจะได้ลูกคืนมาก็ได้ง่ายๆเช่นนี้ ก็คงจะพ้นทุกข์อย่างที่พ่อว่านั่นแหละ เออ แล้วหนูขึ้นรถรับจ้างนั่นน่ะ จะเดินทางไปไหนล่ะ จะไปโรงงานค่ะ ปรางเจอใบปลิวประกาศรับสมัครงานของโรงงานแห่งหนึ่ง เขาว่ามีที่พักให้ด้วย ปรางไม่มีที่อยู่บ้านก็ถูกยึดไปหมด เพราะพ่อขาดทุน ก็เลยคิดว่าจะไปทำงานขออาศัยโรงงานอยู่สักพักหนึ่ง น้ำตาอุ่นๆไหลลงมาบนบ่าของเธอ พอปรางทิพย์เงยหน้าขึ้นมองก็พบกับน้ำตาที่พรั่งพรูลงมาจากดวงตาแดงจัดของพ่อแม่ที่สงสารเธอเหลือเกินจนพูดอะไรไม่ออกได้แต่ร้องไห้ระบายความอัดอั้น หัวใจของพ่อแม่ปรางทิพย์สัมผัสได้ในเวลานั้น ช่างเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ หนักแน่นและอบอุ่นเหลือเกิน ทำเอาเธอต้องหลั่งน้ำตาไปด้วย จบตอนที่ 3